กลับเข้าสู่ในเบรกที่สองครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชานะครับอยู่กันตรงนี้นะครับช่อง T Sport Channel นะครับเราอยู่กันทุกวันครับในช่วง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับในเบรกที่สองครับอย่างที่บอกนะครับเราจะคุยกับซุปเปอร์สตาร์นะครับซึ่งเป็นระดับเยาวชนฟุตบอลเยาวชนตอนนี้ก็เรียกว่ามีหลายรายการนะครับที่ทำให้น้องได้ฝึกได้แข่งขันได้สัมผัสเกมนะครับก่อนอื่นครับต้องขอบคุณนะครับสนามวิชุปานะครับของดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์นะครับเป็นสถานที่ในการบันทึกเทปรายการพิเศษของเรานะครับซึ่งสนามแห่งนี้นะครับก็ทำการแข่งขันฟุตบอลทนายความซึ่งทำการแข่งขันถึงหกทีมนะครับใครที่สนใจก็ติดตามได้ชมทุกวันอาทิตย์นะครับเรามีตารางให้ชมนิดหนึ่งนะครับทางด้านฟุตบอลทนายความเนี่ยนะฮะมีจำนวนสิบหกทีมนะครับทีมที่นำหัวตารางนะครับก็เป็นสภาทนายความภาคหนึ่ง ตอนนี้มีถึง สิบห้าคะแนนนะครับ รองจ่าฝูงครับเป็นทนายความจังหวัดมินบุรีนะครับมีอยู่สิบสี่คะแนน นะฮะแล้วก็อันดับสามของตารางครับเป็นชมรมฟุตบอลทนายความชลบุรีนะครับมีสิบสองคะแนนอันดับที่สี่นะครับเป็นชมรมฟุตบอลทนายความมินบุรีครับมินมีอยู่สิบคะแนนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เรียกว่าเบียดกันน่าดูนะครับดังนั้นใครที่สนใจฟุตบอลเกี่ยวกับทนายความครับก็มาติดตามกันนะครับ